นิ่งนั่งตรงนี้แหละลูกคอยหลบด้วย โอ้ยยิงโอ้โหเซฟเยี่ยม <laughs> เริ่มเริ่มใกล้แล้ว โอ้ หมอโขกไม่แม่นเลย วิ่งวิ่งถอยออกไปนิดนึงอีกนิดนึง โอ้
พ่อวิ่งช้าเกิน
ใช่ โอ้ พ่อพ่อไม่วิ่งเลย
ไม่ต้องการยาดมดอกนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น เอาเอาเลยพี่วิทย์จ่ายเยี่ยมข้างหน้า เออโอเคโอเค center แล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว ไม่ไม่หมายถึงคนหมดกันแล้ว <laughs> คนหมดแรงแล้วเวลาเหลืออีกตั้งสิบนาที ตอนนี้เหลืออีกสิบนาทีค่ะ เอ้า พ่อ <laughs>
ตัวเปลี่ยนตัวตายไป ต้องท้องที่ต้องท้องที่ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัว พี่บอกพี่บอกเปลี่ยนตัวไอ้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 แม็กว่าไอ้ยาใส่รีเวอร์เลย ไอ้แม็กว่าใส่รีเวอร์เลยเหรอ ไอ้ยาเลยนุ๊ก แล้วไอ้แม็กว่าไอ้ยาเลยนุ๊ก รักเจ้าแล้วนุ๊กใส่รีเวอร์นุ๊ก
เยี่ยมค่ะเยี่ยม น้องมิ่งถอยออกมาอีกได้ไหมลูก ค่ะ เหลือกี่นาที เหลือเก้านาทีค่ะ แล้วต่อต่อ ต่อต่อมันต่อมันโอ้ โอเคเยี่ยมใกล้ต่อเลยพี่พี่เล็กนั่นแหละ พี่เล็ก <laughs> เยี่ยมเยี่ยมแบ็ค เอา <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้น พี่รอเร็วนายเขารออยู่ <laughs> โอ้ โอ้โห จับไม่ติดจับไม่ติด ทิศทิศเอา เยี่ยมก้อย เยี่ยมเยี่ยมไอ้แบ็คโอ้โห โอ้โหใช้ได้ผลเลยคนนี้ เย้ เหลืออีกเจ็ดนาทีค่ะอีกเจ็ดนาที เยี่ยมเยี่ยมวู้โอ้ย พี่โอยิงเลยได้จังหวะยิงเลย
เมื่อกี้ซิกแซกเว้ยมีแก่น่าเสียจังหวะ
ใช่ ยิงเยี่ยมยิงยิง พี่โอลุกตาตายอเยี่ยมเลยอ่ะ น้องมิ่งถอยออกมาอีกลูกถอยออกมาอีกเวลาเขา เยี่ยมเยี่ยมพี่เล็กต่อพี่เล็กต่อพี่โอพี่โอยิงยิง โอ้โห
ไอ้ว่าอะไรไปทางนั้น
เยี่ยมต่อต่อต่อ พี่โอยิงโอ้
ตอนนี้แดงอยู่อย่างเดียวนะคะ ได้ผืนนี้ปล่อยเลยว่า
เยี่ยม
ไปละไปละ
เยี่ยมค่ะเยี่ยมกายเยี่ยมกายยิงพี่โอเร็วลุก เหลืออีกห้านาทีค่ะอีกห้านาที
ในห้านาทีต่อเวลาอีกห้านาที แค่เดียวแค่ เดี๋ยวนั้นก็เดี๋ยวนั้นก็เป็นนาย
เยี่ยม โอ้โหน่าเขียว น่าเขียวเป็นแบ็คดีเว้ย พี่โอเราต่อบอลต่อบอลพี่โอต่อบอล เอายิง
เย้
โอ้โห
ขอสาย
ยิงเย้ เยี่ยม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 โอ้โห นักกีฬาโอตีลังกาดีใจกัน เหลืออีกสี่นาทีค่ะอีกสี่นาที
แบ็คได้ผือเหรอ พี่แกไหลมันบิดเหรอ
พี่เล่จะถ่ายไหม
ไม่ไม่
จะถ่ายไหมนี่
ไม่
เยี่ยมก้อยเยี่ยม พี่โอเกียวเยี่ยมค่ะพี่โอเกียว เกียวเอาขึ้นแบ็คขึ้นแบ็คขึ้นแบ็คขึ้นน้องขึ้นขึ้นยิงพี่โอยิง
ย้อนย้อน
พี่เล็กดีนี่ดักไว้ดักไว้เยี่ยมค่ะเยี่ยม เอาเขียวเล่นเลยเขียวเขียวต่อยพี่โอเยี่ยมพี่โอพี่โอหาจังหวะยิงโอ้โหเยี่ยมพี่โอ เหลืออีกสามนาทีค่ะอีกสามนาที
เหลืออีกสามนาที
เอาเร็วเร็ว เยี่ยมค่ะเยี่ยมต่อบอลต่อบอลขึ้นแบ็คขึ้นอ่า พี่โอ้ยโอ้เสียไม่ทัน เยี่ยมค่ะเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
ยิงแมนยูไง
พี่รอขึ้นกลางหน่อย
ใช่ชะตาแมนยู
เหลืออีกสองนาทีค่ะ
ชะตาชะตาแมนยูกำลังจะเกิด
เยี่ยมขึ้นขึ้นขึ้นเยี่ยมต่อเยี่ยม ไอ้ลากต่อต่อ เยี่ยมค่ะเยี่ยม <laughs> ก้อยมันดักดีไหม
อย่ายิง
ยิงยิงเอ้ยเอ้ย
อย่า
<laughs> อ๋อต้องเตะแบบไม่ตั้งใจใช่ไหมถึงจะเข้า เหลืออีกหนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาที
นับ เข้าดาวด้วยเข้าดาวด้วย
พี่เล่พี่เล่พี่เล่ต้องออกลูกเดี๋ยวเวลาเขาออกมาขอ
งานนี้นะไอ้ประตูเลยอ่ะ นี่นี่นะจ๊ะนะจ๊ะ เอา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 
เนี่ย เหลืออีกสิบวิค่ะเหลืออีกสิบวิ
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลา
หมดเวลาค่ะ